เดี๋ยววันนี้เราไปดูออเดอร์กันว่ามีทั้งหมด กี่ชิ้น เราไม่ค่อยได้อัปเดตออเดอร์ให้ดูสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ ไปดูกัน น้องเขากำลังแพ็คของอยู่ เพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าเราแพ็คจริงส่งจริงทุกวัน เราก็ ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะช้านิดนึง เพราะว่าติดสถานการณ์แบบ ด่านกักตรวจโควิดอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้อง มีการเข้มงวดนิดนึง ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราเข้าใจแต่ว่าเราก็มาชี้แจงฝากทางนี้แล้วกันฝากบอกกับลูกค้าว่า ถ้าช้านิดนึงก็รบกวนนะครับ ขออนุญาตครับ ทนร้อนหน่อยนะครับ ของเราไปถึงแน่นอนของเราแพ็คให้วันต่อวัน ไปดูสถานที่แพ็คสินค้าของเรากัน ว่าอยู่ตรงไหน เราก็จะเดินไกลหน่อย ก็มาตรงนี้แหละครับ สถานที่ จัดแพ็คสินค้า แล้วก็ กำลัง จัดการ ส่งให้ลูกค้า ออเดอร์ต่างๆ สินค้าพร้อมจัดส่ง เมื่อคืนมีผู้โชคดีได้เสื้อกับ หน้ากากไป ออเดอร์เมื่อคืน เราจัดส่งให้วันต่อวัน นี่ก็มี พระหัวตัด มีแว่สินค้าขายดี แล้วก็จอบ อันนี้ส่งไปนราธิวาส นี่ด้วย ขอลา ส่งไปนราธิวาส โอ้นี่แวก4 อัน นี่ไงขอและ ขายออกไป1อันนี้มันเป็น มีดปอกกล้วย สนใจเข้ามานี่เลย เดี๋ยวเราจะ มัดเก็บคม มัดนี่ พันเก็บคมให้เรียบร้อย นี่มี ดาบไทยโบราณ แล้วก็จะห่อให้อย่างดีแบบนั้น ใส่กล่องพัสดุ หรือเป็นอย่างนี้อันนั้นน่าจะ2 เล่ม อันนี้1 เล่ม เราเขียนกำกับไว้ให้เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ออเดอร์วันนี้ แล้วก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาอีก ครับถ่ายให้ดูเรียบร้อยเราก็กลับมาตัดต่อวิดีโอกันต่อ เป็นหน้าที่ประจำทุกวัน เพื่อลงโปรโมทสินค้า แล้วก็แนะนำสินค้า ก็ฝากขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจสั่งสินค้าจากขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปจากเราขอบคุณจริงๆ แล้วก็คนที่ติดตามดูอยู่นะครับ ถ้ายังไงแล้วสนใจสินค้าของเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0864259942 หรือส่งข้อความมาในเพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปเท่านั้นนะครับ ใน Shopee ใน Lazada เราก็มี ก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งใน YouTube ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปเป็นการแนะนำสินค้าแบบต่างๆ ใครดูไม่ทัน หรือต้องการดูว่าวัสดุการเกษตร อุปกรณ์การเกษตรเนี่ยใช้งานยังไงก็เข้าไปดูได้ที่ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปได้เลย ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ